ชมนะครับ Fortuner ติดตั้งฟิล์มไทเทเนียมเซรามิกเทคโนโลยีนาโนนะครับ เลือกใช้รอบคัน 80% นะครับบานหน้า 60 นะครับ ทดสอบด้วยเครื่องวัดฟิล์มนะครับ มาดูกันเลยนะครับ ตัวนี้ว่าจะได้เท่าไหร่นะฮะ อันบนเลยนะครับ 12.4 นะครับ แสงส่องผ่านได้น้อยนะครับ แค่ 12% นะครับ ส่วนการรังสี UV นะครับ ตรงกลางรังสี UV กันได้ 100% เลยนะครับ มาดูเรื่องในการลดความร้อน IR นะครับ ลดความร้อนรวม 98.5 นะฮะ 98.5 ก็ความร้อนเข้าได้แค่ 1.5 เองนะครับ มาดูฮะ นอกมืดในสว่างเป็นแบบนี้ครับ ฝาหน้า 60 นะครับ ประตูนะครับ รอบคัน 80% นะครับ คงให้ความสว่างมองทางชัดเจนแบบนี้ครับ ใครที่อยากได้ฟิล์มกันความร้อนสูงๆนะฮะ การรังสี UV นี่ระดับ 100% เลยนะฮะ ลดความร้อนรวมนี่ 98 นะฮะ ทำได้เยอะมากๆเลยนะครับ ก็ inbox มาสอบถามกันได้นะที่ Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะครับสำหรับฟิล์มกันความร้อนดีๆครับ เทคโนโลยีนาโนนะฮะไทเทเนียมเซรามิกครับ